Been feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chin up, no one knows.
สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับอีชันอีกแล้ว วันนี้มีหมามาเปิดคลิป นี่มีน้องอีกตัวมานำเสนอชื่อมิโซ มิโซสวัสดีกล้องหน่อยลูก ตัวเปียกเพราะว่าไปเล่นน้ำอะมิโซดีดมากลูก แล้วก็มีมิโซกับปุ๊กกี้ ช่วงที่เรา diet อยู่เราสามารถกินอะไรได้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูชีวิตไลฟ์สไตล์วันนี้ว่า 1 วันของเบลอะเบลกินอะไรในช่วงที่เบล diet เพราะว่าช่วงนี้กำลัง diet อยู่ใช่ไหม การ diet ของเบลเป็นการ diet แบบสายกลางก็คือจะไม่ได้กินคลีนจ๋า กินทุกอย่างได้ตามที่เราชอบ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปอื่นๆของเบลก็จะมีบอกวิธีไว้ว่า วิธีกินคลีนกินยังไง diet เป็นยังไง แล้วก็ลดน้ำหนักผิดวิธีที่เคยทำมาแบบเด้งมา 15 กิโลอะภายในเวลาเดือนนึงอะมันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็อย่าทำตามนะคะ ถ้าอยากรู้ก็ไปดูคลิปต่อไปกันได้ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าอาหารที่ควรกินช่วงไดเอทมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกัน ไป เมนูมื้อเช้าวันนี้ก็จะกินอะไรที่มันง่ายๆ แล้วก็ได้วิตามินสูง เมนูที่เลือกวันนี้ก็คืออาซาอิเบอร์รี่ เป็นเหมือนเป็นคล้ายๆ base ผลไม้ เอาผงอาซาอิแช่แข็ง แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อที่ไหน แล้วก็ทำกินเองเนี่ยแหละ แล้วเราก็ปั่นรวมกันทุกคน เห็นแบบนี้คืออิ่มมากเลยนะทุกคน อันนี้ต่อไปเป็นกราโนล่าจาก Origan Grain อันนี้ก็จะได้วิตามินเต็มๆ เป็นอาหารเช้าได้ดีมากๆเลยทุกคนชอบมาก มื้อเที่ยงในวันนี้ขอบอกเลยว่ามัน healthy มากๆทุกคน เริ่มจากการหั่นอกไก่ก่อนเลย ก็อันนี้เป็นผงปรุงลาบน้ำตก เราจะเอามาคลุกกับอกไก่ที่เราหั่นไว้ ไปตำหม้อทอดไร้น้ำมันมา สะดวกมากไม่ต้องใช้น้ำมันเลยสักแอะ ข้าวสวยแล้วก็จะกินประมาณทัพพีครึ่งกินกับโปรตีนแน่นๆแบบอกไก่แล้วก็ราดน้ำสลัดแล้วก็มีผักนิดหน่อยอันนี้ก็คือเป็นเมนูที่แบบ healthy มากๆส่วนอันนี้เป็นชาอู่หลงแบบไม่ใส่น้ำตาลเลยนะน้ำตาลศูนย์ นี่โอ้ยสุนัขอีกตัวของเรา นี่คือน้องอีกตัวของเรานะคะ ชื่อว่าสุระหง เป็นของคุณบาสเขานะคะ แต่ว่าอีฉันเอามายืมเล่น แล้วเขาฝากไว้ สุระห้องเป็นหมาชิบะวัย2 เดือน ซึ่ง ฟันคมมากทุกคน คือมันเกือบเข้าแล้วเนี่ย อีกนิดนึงเข้าเนื้อแล้วนะ สุระห้องเงียบๆลูก ออกกล้องหน่อย ดีดดิ้นมาก อยากเล่นกับเขาด้วย ร้องใหญ่ ไม่เอาไม่กัด ฮัลโหลทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าตอนนี้ผมเบลมันแบบงอกไม่เท่ากันแล้วอะแล้วก็มีความดำด้วย แล้วก็มีความแบบน้ำตาลผสมดำโคนดำปลายน้ำตาล เราก็คงจะต้องถึงเวลาที่จะต้องย้อมผมแล้วใช่ไหม แต่วันนี้เนื่องจาก work from home อยู่บ้านบ่อยมาก ช่วงนี้ทุกคนก็รู้กันอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะย้อมผมด้วยตัวเองที่บ้าน ขอนำเสนอ จริงจังจังอะ นี่เลยทุกคน Miseenscene Hello Bubble X Blackpink ทุกคน นี่สีที่เลือกมานะคะ เป็นสีของลิซ่า จริงๆอะชื่นชอบแบบเมนจีซูมาก แต่ว่าลิซ่าก็ชอบเหมือนกันชอบทุกคนแหละ ก็แต่ว่าสีลิซ่าเนี้ยเป็นสีที่แบบอยากทำสุด คือมันเป็นการเปลี่ยนสีผมที่แบบง่ายมากทุกคน เหมือนแค่สระผมอะแค่สระผมก็คือสีผมเปลี่ยนแล้วจ้า คือเขามีให้เลือกถึง 15 เฉดสีเลยนะทุกคน ก็มีตั้งแต่สีธรรมชาติจนถึงสีแบบสดใส แต่สำหรับเบลนะคะ ใช้สีนี้เลยทุกคน Matte Gold สีนี้เป็นสีของคุณลิซ่าของเรานะคะ คือจริงๆอยากย้อมผมสีสันมากนะทุกคน แต่ว่า เผื่อต้องถ่ายอย่างอื่นไง สีสันเกินไปก็จะนั่นแหละ แต่สักวันอาจจะย้อมสีแบบชมพู อันนี้ได้มา2กล่อง เดี๋ยวดูว่าผมขนาดนี้จะใช้กี่กล่อง จริงๆอาจจะใช้กล่องเดียวก็ได้ แล้วก็เก็บไว้ใช้รอบหน้า เดี๋ยวรอดูกัน สำหรับใครนะคะที่แบบยังไม่เคยย้อมผมมาก่อน แล้วก็ผมมามีสีเข้มมากอะไรอย่างเงี้ย อยากได้สีที่ตรงปก แนะนำให้ทุกคนฟอกสีผมให้สว่างขึ้นก่อน คือทาง Miseenscene เขาก็จะมีตัว pre color หรือว่า primer ที่เป็นหน้าโรเซ่ทุกคน วิธีใช้นะคะก็เหมือนการย้อมผมปกติเลย แต่ว่าก็ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที แล้วก็ค่อยฟอกสีอื่นๆที่เราต้องการ อันนั้นก็จะได้สีที่ตรงปกมากๆทุกคนสำหรับคนที่แบบชอบสีแบบ colorful หรือว่าสีอ่อนๆอะไรเงี้ย แนะนำให้ทำแบบนั้นก่อน นี่คือวัสดุอุปกรณ์ของเขา นี่ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้เลย อันนี้ solution 1 solution 3 อันนี้เป็น solution 2 แล้วก็ข้างในนี้เป็นผ้าคลุม แล้วก็มีถุงมือให้ด้วย นี่ตัวปั๊ม นี่เรามาย้อมผมกันเลยนะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ นี่เราก็แกะน้องเขาออกมาก่อน อันนี้เขามีถุงมือให้ด้วยนะ อันนี้ไม่ใช่ถุงมือ แปลกปกติย้อมเองที่บ้านก็มีแต่ถุงมือให้นะ นี่อันนี้คือดีมากทุกคน แต่ว่าใส่ยังไงวะถุงผ้าคลุม เสร็จแล้วใส่ถุงมือแล้ว ทุกคนสีเริ่มออกแล้ว ทุกคนแล้วที่ชอบมากก็คือ Miseenscene เนี่ยเขาแทบจะไม่มีกลิ่นเลยแบบไม่มีกลิ่นหลังย้อมเลยปกติยาย้อมผมทั่วไปที่เราทำอ่ะมันก็จะมีกลิ่นฉุนประมาณ 2-3 วันหลังย้อมใช่ปะแต่อันนี้คือธรรมชาติเพราะว่าเขาไม่ใส่แอมโมเนียแล้วเขาก็มีสารสกัดจากธรรมชาติด้วยสีที่ได้วันนี้นะคะด้วยความที่ผมเบลมันไม่ได้สีอ่อนมากก็เลยจะได้สีประมาณนี้แต่ว่ารู้สึกว่าคือมันสม่ำเสมอทั้งหัว สวยแล้วก็ได้สีที่ต้องการเพราะว่าไม่อยากให้สีอ่อนเกินไปอยู่แล้วก็หลังจากย้อมผมเสร็จนะเดี๋ยวจะไปกินอาหารว่างแล้วก็ข้าวเย็นเดี๋ยวทุกคนไปดูว่า เมนูวันนี้เวลาเราไดเอทอะเราต้องกินอะไรข้าวเย็นเราจะต้องกินแบบไหนแต่อยากจะพูดทุกคนฟังเลยว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกๆเลยว่า เราไม่จำเป็นต้องเคร่งจนเกินไปนะทุกคนเราก็ผ่อนบ้างเบาบ้างไม่จำเป็นต้องกินคลีน 100% เบลอะรู้สึกว่าการไม่กินคลีนของเบลมันได้ผลมากกว่าการกินคลีน 100% มันจะมีช่วงที่เบลกินคลีนหนักมากซึ่งอันนั้นน้ำหนักไม่ลงเพราะเรา strict เกินไปอันนี้ก็คือสบายๆก็จะเน้นเป็นอะไรที่มันแบบย่างปิ้งผัดได้ต้มได้แต่ว่าของทอดอะไรเงี้ยอย่าพึ่งดีกว่าทุกคนถ้าเรา diet ใช่ปะแล้วก็ข้าวอะไรเงี้ยคาร์โบไฮเดรตก็ carb เชิงซ้อนหรือ carb ข้าวสวยปกติก็กินได้สีขาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำก็ไม่เอาน้ำหวานไม่กินน้ำเปล่ากินได้เราต้องกินน้ำเยอะๆทุกคนไปดูเมนูในวันนี้กันเลย ของหวานสำหรับวันนี้กินข้าวไม่กินหวานก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคน เขาบอกว่า healthy สุดๆ มันเป็น healthy chocolate banana cake สำหรับแป้งข้าวโอ๊ตซื้อที่ไหน เราเอาข้าวโอ๊ตอะมาปั่นในเครื่องปั่นแล้วก็บดออกมาจะได้แบบนี้เลย แล้วเอาเข้าไมโครเวฟเลยทุกคนประมาณ 3 นาที นี่อันนี้เราใช้เป็น dark chocolate เลยนะทุกคนก็คือจะมีน้ำตาลที่ต่ำก็จะมีแต่ช็อกโกแลต pure ๆเลยอันนี้ก็ เนี่ยกินเท่านี้ไม่เป็นไรหรอกมันมีแค่ชิ้น2ชิ้นเราไม่ต้องไปเคร่งเกินไป สำหรับคลิปการออกกำลังกายอันนี้เป็นช่องเราไปก่อนใครยังไม่ได้ดูคลิปอื่นๆนะคะไปดูกันได้เลยที่ช่อง bellephat ขายกันซะหน่อยนี่การออกกำลังกายของเบลนะก็จะอาทิตย์ละประมาณ 3-4 วันเท่านั้นเองช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้ออกเยอะเลยทุกคนนี่คนแรกที่จะนำเสนอเป็นยูทูบเบอร์เกี่ยวกับพวกฟิตเนสโดยเฉพาะคือ Chloe Ting คือส่วนใหญ่อะถ้าเป็นยูทูบเบอร์เบลจะเน้นเป็น weight นะเราต้องแบ่งกับเป็น weight cardio ใช่ไหมคนนี้ก็เป็น weight ส่วนใหญ่แต่เขามี cardio ในคลิปด้วยอันนี้จะเป็นเหมือนแบบเราอยากออกเฉพาะส่วนไหนเราก็เปิดตามคลิปอันนี้คลิปหนึ่งประมาณ9นาทีเบลก็เล่นแบบ2รอบวนอะไรเงี้ยนี่จะได้ช่วง abs ตรงเนี้ยหน้าท้องส่วน จริงๆเบลจะเล่นช่วง abs กับช่วงต้นขาค่ะทุกคนต้นขาก็จะประมาณเนี้ยเดี๋ยวให้ดูอันนี้เขามีหมดเลย core arm abs 2 week body อันเนี้ยส่วนใหญ่จะเล่นเป็นต้นขาเพราะเบลเป็นคนแบบมีช่วงสะโพกใช่ไหมอยากให้มันแบบ firm ก็เนี่ยจะเน้นแบบช่วงเนี่ยช่วงขาตรงนี้แล้วก็ช่วงสะโพกก้นอะไรอย่างเงี้ยคือดีเบล body weight ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ cardio อีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีไอ้วันที่จริงจังนะแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เพราะช่วงนี้ขี้เกียจนะคะ คนที่แนะนำต่อไปคือเอมี่หว่องนะคะคุณคนนี้ก็ดีเหมือนกันเบลเล่นแค่2คนไม่ค่อยแบบดูของคนอื่นเยอะ นี่อันนี้ก็คล้ายๆ Chloe Ting ก็คือเขาก็จะมีเป็นคลิปเลยว่าอันนี้ Ab on Fire ก็คือเป็นแบบช่วงเล่นช่วงหน้าท้องอย่างเงี้ยอันนี้กี่นาที10นาที11นาทีก็โอเคอยู่เล่นสัก2อันวง2ครั้งก็ได้มีหมดเลยทุกคนเราเอาตามใจชอบถ้าใครอยากเล่นแบบส่วนเขาเรียกว่าอะไรบ่าใช่ปะอะไรเงี้ยก็เป็น arms อะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบ fat burn ก็มี abs leg อันนี้คือต้องการมากชอบมาก อันนี้เป็นแบบ20นาทีก็คือคลิปเดียวก็พอแล้วก็อาจจะไปแบบเล่นอย่างอื่นอีกนิดหน่อยให้ครบ30โอเค ต่อไป อะไรลูก ทุกคนวันนี้มื้อเย็น เราซื้อ มีคนน้องอยากกินด้วย วันนี้นะคะเราไดเอทใช่ป่ะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องกินอะไรคลีนเสมอไปขอให้ อะไรคะลูกอยากกินเหรอ อยากกินน่ะพูดไม่จบสักที จะบอกว่าเราไม่ต้องไดเอทจนเกินไปเราก็สั่งข้าวขาหมูมาจ้าแล้วก็เน้นแค่มีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตก็คือข้าวข้างล่างใช่ไหมก็ถ้าอยากกินมากๆก็ไม่ต้องราดน้ำเลยทุกคนนี่เป็นหนังเราก็จะไม่กินหนังก็จะเขี่ยหนังออกแต่จริงๆถ้าไปที่ร้านนะก็จะบอกเขาได้ว่าขอเป็นเนื้ออย่างเนื้อล้วนไม่เอาหนังนะคะอะไรอย่างเงี้ยแยกน้ำราดแต่ทุกที่มันก็แยกอยู่แล้วอะ เนี่ยก็จะกินแค่เป็นเนื้อหมูก็จะได้อะไรคะอะไร ก็จะได้โปรตีนจากเนื้อหมูแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเป็น carb แบบเน้นๆน่ะอะไรคะอะไร นี่แบบนี้เลยทุกคนแล้วก็ไข่อันนี้ก็เป็นโปรตีนเห็นไหมว่าไขมันน้อยมากถ้าเรา น้องไม่ไหวแล้วน้องเห่าทุกคนไขมันน้อยมาก ถ้าเราไม่ราดน้ำแล้วเราก็เอาไขมันตรงที่เป็นหนังออกนะทุกคนอันนี้ก็เป็นอาหารคลีนได้อย่างหนึ่งแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแบบ เคร่งเครียดจนเกินไปใครต้องไปกินอกไก่ไข่ต้มอ่ะไม่มีเนี่ยอันนี้ก็ผอมได้ทุกคนดู ไปกินกัน แนะนำหนังสือก่อนนอน ส่วนใหญ่เบลก็จะหลังจากอาบน้ำทาครีมบำรุงผิวทุกอย่างเรียบร้อย เราก็จะอ่านหนังสือก่อนนอนทุกคน คือรู้สึกว่ามันทำให้หลับง่าย เพราะเบลเล่นมือถือก่อนนอนแล้วเบลรู้สึกว่าเบลนอนไม่หลับหลายคืนมาก อันนี้เล่มแรกที่จะแนะนำเป็น Six Habits เอาไม่ใช่ Seven Habits Highly Effective People นะคะ ก็คือเป็นแบบ 7 พฤติกรรมของคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำยังไงบ้างอะไรเงี้ย นี่ก็คือยังอ่านแล้วก็เริ่มลุยไล่ละ นี่ก็ work มากๆทุกคน ถ้าใครแบบอยากฝึกภาษาอังกฤษแนะนำอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะ แบบมันทำให้เราฝึกได้ดีมากๆ และสุดท้ายก็คือที่จะแนะนำซีมีซองแซงวันนี้ที่ย้อมผมไป เขาดีตรงที่เราชอบเพราะว่า ผมมันแบบกลิ่นแบบไม่มีกลิ่นการย้อมเลยอะกลิ่นดีมากกลิ่นหอม แล้วก็ที่ชอบคือผมนุ่ม ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะทุกคน ไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มีอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้